ใครเคยถูกบูลลี่ฟังคลิปนี้ให้จบเอาทุกเปลี่ยนคำดูถูกเป็นแรงบันดาลใจ นี่คือเธอคนนี้ใครยังจำสาวน้อยคนนี้ได้บ้างโซอี้กาบริลที่ถูกบูลลี่เรื่อง My First Luxury Bag ของแบรนด์ Charles & Keith ล่าสุดตอนนี้เกิดปาฏิหาริย์น่าว้าวมากๆ ฝากกดติดตามแชร์ repost ให้ด้วย เรื่องมีอยู่ว่าน้องโซอี้เนี่ยเป็นชาวสิงคโปร์ค่ะ และครอบครัวเนี่ยก็มีฐานะปานกลางเนาะคุณพ่อเนี่ยก็ซื้อกระเป๋า My First Luxury Bag ให้กับน้อง และน้องก็รู้สึกดีใจปิติใจค่ะ เลยทำเป็นคลิปรีวิวว่าเนี่ยคือกระเป๋าที่ไฮโซที่สุดในชีวิตฉัน แต่ชาวเน็ตก็ทัวร์ไปลงเธอค่ะว่าน้องจ๊ะ Charles & Keith เนี่ยมันไม่ใช่ Luxury Bag นะคะน้องเรียกว่ามันเป็นแบบแบรนด์แบบบ้านๆนะคะเนาะพอเธอเห็นคอมเมนต์นี้เธอก็ออกมาอัดคลิปร้องไห้อธิบายค่ะว่าครอบครัวเธอเนี่ยเป็นฐานะปานกลางอยากได้อะไรก็ไม่เคยได้ขอพ่อเธอมานานแล้ว แต่ในที่สุดเธอก็เพียรพยายามนะคะทำความดีจนในที่สุดคุณพ่อก็ซื้อของขวัญชิ้นนี้ให้เธอภาคภูมิใจ มีชาวเน็ตหลายคนมาแสดงความเห็นใจนะคะว่าเฮ้ย Charles & Keith อะมันก็ดีแต่คุณเอามาตรฐานอะไรมาตัดสินเธอว่า Charles & Keith ไม่ใช่ luxury และดราม่านี้ไปถึงหูของเจ้าของแบรนด์ Charles & Keith ค่ะ เลยเชิญคุณพ่อและน้องโซอี้ไปทานข้าวแล้วก็พูดคุยเป็นการส่วนตัว ว้าว ดีใจด้วยนะคะเธอยังได้รับเกียรติพบปะผู้ก่อตั้งแบรนด์และเยี่ยมชมบริษัท Charles & Keith ด้วยค่ะไฮไลท์ยิ่งไปกว่านั้นคือ Charles & Keith เลือกโซอี้กาบริลเป็นนางแบบให้กับกระเป๋าคอลเลกชันล่าสุดจาก Charles & Keith เธอได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนางแบบแคมเปญ International Women's Day ของ Charles & Keith ในฐานะ Charles & Keith Brand Community Ambassador ไปแล้วเรียบร้อย โอ้โห ชาวเน็ตแห่กันชื่นชมแสดงความยินดีกันเป็นอย่างยิ่งเลย ขอบคุณคนที่บูลลี่เธอในวันนั้นทำให้เธอสุดปังในวันนี้ค่ะ ยอดเยี่ยม ตาดีตาร้ายใครจะรู้เห็นไหมใครเคยถูกบูลลี่ ถูกดูถูกดูแคลน พลิกพลังเหล่านั้นให้มาเป็นแรงบันดาลใจ ขับเคลื่อนตัวเองไปสู่ความสำเร็จยินดีด้วยนะคะ ถ้าคุณอยากจะพัฒนาตัวเองอย่างก้าวกระโดด ดาขอเชิญชวนมาเข้าคอร์สฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย Wonderful Space นะคะ พื้นที่ปลอดภัยฮิวใจให้พลังบวก คุณจะได้รู้จักเข้าใจตัวเอง รับมือกับคำดูถูกเหยียดหยาม และเปลี่ยนมาเป็นพลังบวกอย่างรวดเร็วสนใจสมัครด่วนหน้าโปรไฟล์ TikTok เลยค่ะ